คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมิน9มาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ไปตามแนวทางของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนเด้อครับผมครับอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนเพิ่นก็มีที่เด็ดเนาะพี่น้องเนาะครับผมที่เป็นที่ทราบกันดีก็คือเลขวิ่งครับผม งวดว่างหันเพิ่นกะ วิ่งบน9ครับผม เป็นที่น่าเสียดายเด้อครับผม เพิ่นจับคู่ให้6 2 9เนาะพี่น้องเนาะ3ตัวผิดแต้มหนึ่ง แต่ว่าเลข2ตัวเพิ่นให้02ครับผมลงล่างเลยพี่น้องเนาะครับ สำหรับเลขล่างอาจารย์วันนี้ครับวิ่งบ่เขาเด้อครับผมเพิ่นให้มา3กับ9ครับผม แต่ว่าไปเข่าเลขบนเนาะพี่น้องเนาะวิ่ง9ตัวเดียวเลยครับบน เอาพี่น้องสำหรับแนวทางอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนอย่าเผลอเด้อครับผม มีสิทธิ์เข่าต่อเนื่องเด้อครับผมเพราะว่าอาจารย์ก็ทำเต็มที่ครับผมสำหรับสูตรนี้ เอาพี่น้องเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเนาะไปรับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนกันเลยครับผม ครับก่อนที่เบิ่งแนวทางเด้อครับผมก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนแล้วก็ฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้กับ9มาเชียร์ในเด้อครับผม
ครับผม
ครับอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนแอดมิน9มาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีมาเคลียร์แล้วก็น้ำเคลียร์ครับผม
ครับ ครับ โอ้อาจารย์กะมาตามต่อคือเก่าเด้อครับอาจารย์สำหรับแนวทางเลข สุดยอดของอาจารย์คือเลขวิ่งนี่ครับผม
ครับผม
<laughs> ครับ
เป็นไงน้องว่าที่ผ่านมามันเนาะ
<laughs> อันกับบ่ได้คือเก่าแล้วครับอาจารย์ ไป ตำหน้าตำหลังน้ำหาครับผมครับผม
ครับผม
ครับ
โอ้อาจารย์ก็มันหลายอยู่
ครับ โอ้อาจารย์คำนวณเองสื่อเองนะครับผม
ครับผมทุ่มคักเลย
ครับ โอ้02ไปลงรางจอยนะครับ
ครับ 02 อาจารย์ก็บอกอยู่เนาะว่าให้ซื้อบนซื้อล่างเนาะครับ
อาจารย์ ครับ เน้นให้ถึงเตือพร้อมครับผม
ครับผมแล้วก็เลข
02เลย
หลักนี่ก็มาเบิดเนาะบอกก็ว่าให้ FC ให้จับเลข เด่นใส่เลขหลักเนาะครับเนาะ
โอ้แม่นอยู่ครับผม เลขหลักอาจารย์6024ครับผม
24ครับผม คือจัดใส่อาจารย์ก็ตัด ที่แรกว่าที่ตัด5ตัด4ตัด3ออกแล้วก็
ครับ
ตัด8ออกแล้วนี่มัน อาจารย์มันลังเลไปมากเลขตัด1กับ3บอกบาน1บ่มาแล้ว1มาอีหลี
<laughs> ถ้าอาจารย์ว่าตัดแดงออกนี่เรียบร้อยเลยครับผมนี่
ครับผม3 ตรงตรงเลยครับ
หก แม่นครับผม
อาจารย์จับ629ให้629ให้เลย
ครับ
เอา2มาใส่เนาะ สั้นครับ3ตัวตรงนะว่าไหน
สามตัวแตก ครับ
อาจารย์ก็บอกคือว่าถ้ามักในตารางจับในตารางถ้ามักเลข หลักก็คือจับเลขหลักถ้าไปเกี่ยวกันหรือจับเลขเด่นใช้เลขหลักนะครับผม
ครับผม
มาแบบเลย
ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องสำหรับงวดวันที่16อาจารย์กะ มาเป็นสะพานบุญให้แนวทางครับผมมาตามต่อกันกับพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อครับพี่น้องอย่าเผลอเด้อพี่น้องงวดนี้
ครับ
ครับวันนี้อาจารย์ก็จะจัดให้3ตัวแตกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
ก็มี พี่น้อง FC หลายท่านที่เพิ่นก็โทรมา ขอเบอร์โทรอาจารย์ไหมครับผม อาจารย์อนุญาตบ่ครับผม
อาจารย์โบ ฝากถึง FC อาจารย์โบอนุญาตครับผมอาจารย์บ่มีเวลารับสายครับผมถ้าให้ดูไปก็คือ ให้เบิ่งทางช่องเอาครับผม
อ๋อครับผม ครับ
ก็คือเลขตัวเดียวกันครับผมถ้าเป็นอาจารย์ให้เบอร์ไปมาอาจารย์ก็บ่ได้รับครับผม
ครับอาจารย์ก็ทำงานด้วยครับผมบ่มีเวลารับสายแล้วก็อาจจะเป็นรบกวนเวลาอาจารย์ครับพี่น้อง FC ก็
ครับผมทำงานครับผม ครับผม
เข้าใจจุดนี้ได้แล้วครับผม ครับ
ครับผม ประเด็นเลขก็คือเบิ่งทางช่องได้ครับผมคือเลขตัวเดียวกันครับผมก็จะ
ครับอาจารย์ครับ
มักตัวอาจารย์เน้นให้หรือบ่มักตัวเน้นให้ก็จับในเลขหลัก เลขในตารางจับเลขเด่นใส่เลขหลักครับผม
ครับ อาจารย์ก็อธิบายอยู่ในนี้ด้วยครับผมถ้าสงสัยหยังก็ได้ครับพี่น้องเนาะ
ครับผมสงสัยก็ถามในนี่ได้ครับผม
เกี่ยวกับสูตร ครับ ตามต่อเลยครับผมอาจารย์สำหรับงวดวันที่16ครับ
ครับผมว่านี่ล่ะ มาให้แนวทางหรือเขาเลขกันนี่คือเขาผมมี สี่คู่คือเขาครับเลขตาราง
ครับ เลขตารางด้วยครับผม
มี5
5ครับผม
มี9
9
มี3
3
มี1
1
เก็บใต้เลข5
ครับผม
0
0
6
6
2
2ครับผม
ในตารางเลขดับนี้ในตารางเลขดับนี้ สิบ่มี1มี4มี8อันนี้1ก็ติดมานี่ครับผม
อ๋ออาจารย์
ก็เลย ได้เอา1มาลงให้ครับผม
ครับ
เพราะว่าหนึ่งสีมาชนอยู่ในเลขตารางแล้วก็เลขหลักแล้วก็สีมาอยู่ เลขหนึ่งล่างนั่นครับ
ครับผม ต่อมา
เด่นศูนย์ครับผมเด่นศูนย์
วิ่งศูนย์เนี่ยบอกครับผม
ครับผมวิ่งศูนย์ครับผม
วิ่งบนศูนย์
ครับผมเลขเด่นคือศูนย์ครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์จับเลขหลักในตารางมาให้ ที่หางเราครับผม
ครับผม
มีหก
6
มีห้า
5
มีเก้า
9
มีหนึ่ง
1ครับ
นี่ครับผม FC มักจะจับเลขเด่น ใส่เลขหลักหรือจับเลขหลัก เกี่ยวกันเนาะครับผมหรือมักอยู่ในตารางจะ
ครับ
เอาในตารางหรือจับเลขเด่นนี่ ไปใส่ตารางครับผม
ครับผม ต่อมากับ3 ตัว
จับ ครับผมจับคู่สามตัวบน901
901
059
059
957
957
037
037ครับผม
กันไว้593ครับผม
593กัน
ครับผม เลขตัวหลักมันที่มีอยู่สี่หางครับผมมาให้สี่หางเขาแค่หัวนี่การเลยก็เลยกันไม่ให้ครับผม
ครับเน้นหมดทุกตัวเลยป่ะครับผม
อาจารย์ที่เด่นหน่อยครับผม
ครับ
จับคู่สองตัวบน
2ตัวบน
01
01
05
05
57
57
37
37
กันไว้90ครับผม
กัน90ด้วยครับผม ครับ
ล่างครับผมสองตัวล่าง
ครับล่างวิ่งตัวใดน้อครับอาจารย์
วิ่ง1กับ9ครับผม
1 กับ 9ครับ
ที่สังเกตนะครับเลขหลักอยู่ทั้ง บนนี่สิมา ตรงกันอยู่1กับ9
อ๋อครับผม
จับคู่1ครับผม
ครับผม
15
15
17
17
19
19
กันไว้16ครับผม
16กันไว้ครับผม
จับคู่9ครับผม
จับคู่9ได้บัตรพี่น้อง
91
91
92
92
95
95
กัน98ครับผม
กัน98ครับ
FC เบิ่งครับว่าเลข1 1กับ9นี่1กับ1 9 9 1ตรงกันครับผม
ครับก็คือ2สูตรนี้มันบ่ชนกันเนาะอาจารย์
ครับผู้ชมครับ
ครับก็เลยมาเป็น2ตัวเด้อครับผม
ว่าเลขมันมาตรงกันทั้งสี่ครับผม
แต่ว่ามันเป็นชนเลขหลักอยู่ครับผม
ครับส้นเลขหลัก
ครับ9กับ1
ครับผม IC มักอยู่ใน อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์นี่เน้นไหนผม
ครับ
เน้นให้92 95
92 95
17 19
17 119ครับผม
19ครับผม
ครับ ตัวบนนี่เน้นตัวใดแน่ครับอาจารย์
สองตัวบนครับผม
ครับผม
01กับ57
01กับ57ครับ
สามตัวบนครับผม
3ตัวบน
901
901
037
037แอดแอด <laughs> ครับผม เลข 3ตัว
ครับผม
ครับ
สื่อใจว่าครับผม
<laughs> ครับ37ก็เห็นหลายอยู่อาจารย์
RC ครับผม RFC มักจะ ตัวเน้นครับจัดตัวเน้นเพราะมักตัวเน้นครับ บอกมือครับผม
ครับผม
อาจารย์นะครับมาให้สุดๆแล้วผมว่าที่คัดเห็นหน่อยห่างกันมันก็ถิ่มมาลงครับผม
แต่ว่าศูนย์นี่มาแห้งเลยบ่ครับอาจารย์บนนี่
ครับศูนย์นี้มาแห้งเลยครับผมเด่นศูนย์
ครับ หมวดว่าหันอาจารย์ให้เด่นเก่าเด้อครับผม
เด่นเก้าตัวเดียวก็เก้ามาบนอาจารย์ก็ตัดหนึ่งออกเนาะ
ครับ เลขหลักกะ
ตัดหนึ่งออก
พิจารณาเบิ่งได้อครับพี่น้อง6591นี่ครับผม ไปประกบกับศูนย์อาจารย์ก็ได้เด้อครับพี่น้อง ครับ
อาซีบ่มักตัวเด่นบ่มักตัวเน้นก็ มักตัวร่อง
ครับ
ที่อาจารย์มาเน้นให้ก็ชัดครับผม เลขบ่หลายหางครับผม
ครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง อาจารย์ก็มาให้แนวทางคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับผม อาจารย์ครับแอดมินกับมาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เสี่ยงกระทุ่มแบนเด้อครับผม
ครับผม
ครับขอบพระคุณอาจารย์อยังสูงครับจะนำแนวทางให้พี่น้อง
ครับขอ
FC ครับผมเพื่อโชคเล่นลาภ
ครับผม
ครับ
ขอให้ฟ้อนให้ FC ทุกคนมีโชคมีลาภในวันนี้นะครับผมเนาะ
ครับผม
สามตัวแตกสอง ทั้งสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างครับผม
ครับผม
ขอให้เงิน
ครับ
ไปกองท่องอะไรมากครับผมขอให้เข้ามาเชียร์แหละครับน้ำเชียร์แห้งๆปังครับ
ครับ สาธุครับอาจารย์ ถือหวยเรื่องเงินกับอาจารย์เด้อครับผม ครับอาจารย์เอ็ดมินกับมาเชียร์กับรบกวนอาจารย์สำนีเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขเด่นเลขวิ่งเลขจับคู่อาจารย์นี่ก็น่าสนใจเด้อครับผมเขาต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนสำหรับคลิปนี้แอดมินกับมาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC สุขุสุขคนถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมวันที่16มิถุนายน65สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ